สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ ไทยมีดี ดอท คอม ช่วงอร่อยรอบโลก ลองความแปลกใหม่กับอาหารสเปนแท้ๆห้ามพลาดเด็ดขาด อร่อยรอบโลกเราอยู่กันที่กรุงเทพกับร้านอาบิเซียสในโรงแรมหรูที่รังสรรค์อาหารโดยเชฟยอดฝีมือส่งตรงจากสเปน
โอ้
โอ้
โหขอบคุณครับโอ้มีทั้งมะนาวฝรั่งทั้งมะนาวไทยโอ้ขอบคุณครับโอ้โห
ขอบคุณครับ
น้ำแร่อันนี้อันนี้ still หรือแก๊สลูก still นะที่แก๊สก็ได้ เพียใส่นี่แล้วอร่อย
ใส่อันนี้ก็อร่อยใส่นี้ได้ไหมฮะพี่
ไม่ไม่ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ไม่ได
อันนี้ไม่ได้ใส่นะโอเค
้ มีไส้เดือนนะ ดึง ผมก็ต้องอย่างนี้บ้างสิ
อ่ามันทำให้
มันก็แปลกนะ
ครับ
ตอนอยู่อเมริกาบอกว่าขอ
ครับ
น้ำเปล่าแล้วขอลามสักสองชิ้นแต่เราไม่ได้พาท่านผู้ชมมาเพื่อจะมาทานมะนาวหรือว่า
ชมครับ เอาไม่ใช่เหรอจะได้คุยเรื่องมะนาวไปต่อไปเลยเห็นคุย
มะนาวไทยหรือมะนาวฝรั่ง ไม่คุยครับ ผมอยากจะคุยเรื่องอาหารว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนอะไรกันอาหารสวยๆวางข้างหน้าจนไม่กล้าแตะต้องครับ
เราอยู่กลางเมืองครับอยู่กลางมหานครกรุงเทพพาคุณผู้ชมมารับประทานอาหารสเปนครับเราอยู่ที่
กลางเมืองอยู่ที่ไหนอะ
ชาเทรียมเรสซิเดนซ์สาทรแบงคอกครับเข้ามาปุ๊บจะเจออาณาจักรใหญ่โตต้นไม้สวยงามทีเดียวครับและมาเจอที่นี่นี่คือภัตตาคารอาหารสเปนซึ่งมีเชฟเป็นคนสเปนแท้ๆคุณผู้ชมครับครับ
ใหญ่มาก ตอนนี้มาถึงเรื่องอาหารเราอยู่ที่ห้องอาหาร Ambitious
อาหารสเปนเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่เนื่องจากว่าเขาไม่ได้แพร่หลายในประเทศไทยมากนะและนี่คืออาหารสเปนแท้ๆวันนี้ที่จะพาคุณผู้ชมลิ้มลองกันนะครับ
ใช่
วันนี้เขาเอาวัตถุดิบทะเลมานะครับเชลจากฮอกไกโดนะครับสเปนเนี่ย
วางมาด้วยแฮมสเปนแฮม
อ่าสเปนเนี่ยเขามี
Spanish ham
หมูอะไรนะฮะ
Serrano
นี่ Serrano นะฮะเป็นส่วนแฮมคุณผู้ชมฮะเป็นส่วนแฮมเป็นส่วนขาหน้าด้วยนะครับนะฮะเป็นหมูที่เมื่อกี้เราเล่านั่นแหละ
เอ๊ะ แฮม ก็ ก็ Serrano เลย
ผมว่าอาบริโกนะ
Iberico จะแพงกว่านะ
อันนี้น่าจะเป็นอาบริโกเป็นซีฟู้ดรวมกับเจ้า
อืม
dry meat ถัดไปนี่คุณผู้ชมครับนี่คือจานหมูอีกหนึ่งจาน
ครับอ่า นั่นกับหมูไหม เขาเหมือนกับหมูอบอ่ะเป็นแล้วก็ราดน้ำเกรวี่เหมือนกับสตูแล้วก็
อ๋อ ครับครับ
ผมก็กำลังสงสัยว่า
ว่าว่า
หอมแดงผมไม่สงสัยหรอก
ไม่ไหว
แต่ผมสงสัยไอ้ขาวๆเนี่ยเขามีได้ยังไงที่สเปน
ครับ ไข่นกกระทา
สเปนมีเหรอ
เอาเอาที่นี่มั่งก็ได้มา
กินแล้วเลย
ชิมเลย
อร่อยมากพี่เอ๋พี่เอ๋ลองทานฟองหนึ่ง
อร่อยไหม พุ่งออกมาเลยคุณผู้ชมดูดูดู
เห็นไหมเห็นไหม เป็นลาวาแล้วพอคุณกัดเลยผมบอกแล้วว่าอร่อยมากๆต้มมันแบบสุกแข็งน่ะ
ครับ อืม
แบบ well done เลยไม่ใช่อันนี้เป็นลาวา
อืมอืม อืม
กัดแบบซาลาเปาลาวา
ใช่เราไม่เคยทานไข่ไข่แบบนี้
เพียง
อันนั้นไม่ใช่กินนี่
อัน อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเมี่ยงคำฮะ
มิหน้าใส่ใบชะพลูแล้วใส่ถั่วมาปะโถเอ้ยไอ้ถั่วสนมาอีกเม็ดสน
ที่ทำซอส ใช่ไหมใส่เม็ดสนมาแล้วก็ใบผักขมไหม
เออ พอขนมามันจะยุ่ยยุ่ยมาแล้วทุกทีเลยนี่มันสดเหรอ
อันนี้นี่เขาต้มมาแล้วอันอย่างที่เราเจอนี่นี่มันเป็นสดแน่เลย
แล้วมันก็ต้มมันไปสดอย่างเงี้ย อันอันนั้นอันนั้นอันนั้นเป็นอาบาริโนนะ
ครับอะไรอะขาวๆเนี่ยน่าจะเป็นชีสนะ
เนื้อขาว เป็นชีส
ขออนุญาตนะครับ
เป็นชีส
อืม เป็นชีสครับ
เป็นชีส อร่อยหอม
ครับ คุณผู้ชมเราได้ความสดชื่นในจานแรกที่มีวัตถุดิบ
สดชื่น อันนี้สดชื่น
ครบเครื่องทีเดียวมีทั้งน้ำมันมะกอกที่มีความหอมนะครับคลุกอยู่กับเจ้าบาซามิกเจ้าแฮมนะครับรวมไปถึงผักโขมอยู่รวมๆกันรสชาติเขาจะมีความหอมโอ้หอมมันหอมหลายอย่างเอาของดีๆทุกอย่างมารวมกัน
มีชีสด้วย นี่เกิดเกิดมาเพิ่งจะเห็นเห็นเมนูนี้นะ
นะฮะ แล้วไม่ผ่านความร้อนทานเป็นอาหารจานเย็น
อืมเจลลี่มะนาว
จานนี้อร่อยเลยเรียกน้ำย่อยใช้ได้เลยนะฮะ
นี่ไงเนี่ยเจลลี่มะนาวเนี่ย
ครับอืม
ตัวนี้ไปช่วยตัดเลี่ยน
ครับ
แล้วก็ตัดเค็มของเจ้าอาบริโก
แม้กระทั่งเจ้ากลิ่นเขียวของผักเนี่ย
เออไม่มีนะ
มันไม่อยู่เลย
ไม่อยู่เลยนะ
ไม่อยู่เลยไม่อยู่ในนี้เลยทานได้เลยสบายมากเลย
ใช่ อันนี้เป็นมังสวิรัติครับ
อ่านี่มังสวิรัติ
เหมือนกับเกี๊ยวกรอบของสเปนครับ
อ่าอันนี้เป็นมังสวิรัติที่
มันจะเป็นทาโก้สครับอันนี้เขาใช้มันมันฝรั่งนะครับแล้วก็จะมี garlic มายองเนส อืม
เป็นไงครับ
ไม่ให้ดีกว่า
<laughs> เป็นยังไงรสชาติเป็นผัก
เขาเป็นมันฝรั่งทั้งดุ้นเลยที่มาห่อนี่เขาไปจี่ ข้างในจะเป็นจะเป็น mash แบบแบบที่ไม่ละเอียดมีมีก้อนๆเศษๆใหญ่ๆหนึบๆให้เราได้เคี้ยว
อ่า
ไม่ได้เป็น mash แบบเอาลิ้นบดแล้วก็กลืนลงไปแม่ไหนก็เป็น
นะครับ เออ
garlic เพราะมันจะเผ็ดและหอม garlic มาก
ครับ ขออันนี้นะ
อ่ะเอาเลยก็เป็นน้ำเลย
เอาหมูเหมือนกัน
ก็มีแฮมไงอันนี้รับรองคุณทานไปแล้วคุณจะไม่รู้แล้วว่าเป็นหมูหรือเป็นเนื้อ
ทำไมอ่ะเขาอบมายังแดงอยู่เลยนะครับทานได้ใช่ไหม
คุณทานนี่อะไรได้ก็เหมือนกับแฮมอ่ะเขาไปแฮมมาแล้วอ่ะ
อร่อย
เขาไปซุยมาแล้ว
อืม
แต่บอกคุณจะไม่รู้ว่ามันเป็นเนื้อหรือมันเป็นหมูเขาไปสุกด้วยความสุกของน้ำหกสิบห้าองศาอยู่แล้วนาน
เขาเป็นหมูที่สีแดงหมูสีแดงเนี่ยเรากังวลมากเนื่องจากว่าเรากลัวเขาไม่ไม่สุก
วัวเขามีตัวจี๊ด
ใช่แล้วความไม่สุกของเขาเนี่ยเขาจะมีกลิ่นเขาด้วยเพราะมันนุ่มๆไม่มีกลิ่นคาวหมูตัวเขาเองเนี่ยถ้าถ้าไม่ทานกับน้ำเนี่ยก็เขาทานได้เลยนะนี่มันคือพัฒนาไปอีก
นุ่มมากเลย
step หนึ่งละ
ขั้นหนึ่งแล้ว
ให้คุณผู้ชมเขาจัดการได้ค่อนข้างดีฮะแล้วนุ่ม
ไม่เปื่อยมาก
นุ่ม เดี๋ยวหมดแน่นอน
ก่อนจะหมดชิมอันนี้ต่อให้ท่านผู้ชม
ได้เลยคุณผู้ชมผม มีความสุขมากอาหารสเปนวันนี้เป็น
จริงๆครับ
ครับ
วันนี้มีความสุขมากๆ
มีความสุขมาก ผมขออนุญาตเป็น
จะอ้วนเพราะมันฝรั่งเนี่ย
หอยเชลล์ฮอกไกโดนะครับ
จี
จีมาด้านบนนี้ burn burn มาพอดีนะฮะก็ burn มาด้านเดียวแจ๋วเลย
นั่นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวจะสุกมากเกิน
ใช่ไหม
เป็นไงเพราะว่าเจ้าหอยก็จะหวานหวานแล้วจืดๆเจ้านี่ก็จะมีเค็มเค็มหอมหอมถ้ามานี่นะผมว่าสามเมนูนี่ห้ามพลาดกันแล้วกัน
อือหือ
เป็นไง ที่สุดอะ
อื้อหือ
ร้านเนี้ยจริงๆ
อื้อหือต้องเรียนว่า มันผิดความคาดหมายเขาไม่มีการปรุงรสชาติไปรบกวนเจ้าตัวหอยมากพอเอาเข้าจริงๆแล้วตัวหอยเขาชูความเป็นหอยเขานั่นแหละออกมาโดดเด่นทีเดียวมาเจอเจ้าน้ำซอสที่ราดมันกลายเป็นซอสกลิ่นเหมือนกับข้าวโพดน่าจะเป็นซอสที่ตีมาจากข้าวโพดพอเบาเสร็จมันมาเจอเจ้านี่เลยแฮมนี่โอ้โหผู้ชมเขามีความเค็มมาเจอกันนะมันอร่อยมากเลย
อืม แฮมเข้าไป ถ้าให้ผมมองแล้วผมตีคุณค่าของสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยเป็นของดีที่เขานำเสนอเราตรงนั้นแต่มันอยู่ที่วิธีการปรุงของพ่อครัวชาวสเปนเขาทำได้เก่งมากอย่างที่พี่เอบอก
ครับ วัตถุดิบดีๆอยู่ที่นี่พ่อครัวดีๆอยู่ที่นี่คุณผู้ชมครับนี่เป็นมื้อค่ำของเราสองคนตอนนี้เป็นช่วงเที่ยงของคุณผู้ชมนะฮะ
รับรองได้ว่าไม่ผิดหวังครับ
รสชาติเป็นไงฮะ
อร่อยมากครับ
โอ้ยสุดยอด
สองนิ้วเลยแล้วกัน
ให้อีกนิ้วเลยครับ
ช่วงหน้าล้วงสูตรเด็ดการทำแกงผักปังใส่แหนม